ทุกคนครับผมถามตรงๆเลยว่าทุกคนเนี่ยชอบดูฆาตกรตัวนี้ใช่ไหม The Knight อ่ะคือผมรู้สึกว่า The Knight มันเป็นตัวที่อัพไปแล้วยอดวิวสูงมากๆเลยคือ killer ตัวอื่นเนี่ยอัพไปเนี่ยยอดวิวแบบไม่ถึงแสนอะแต่ The Knight คือแบบยอดวิวขึ้นแสนไวมากผมก็เลยแบบจัดเลยครับเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ The Knight ซึ่งผมเพิ่งได้ skin มาใหม่เลย skin จากล่องลึกเลยนะครับ Battle Pass จุติร้อยอ่ะเนี่ย ต้องเป็นแบบเก็บเวลแบบ ร้อย แล้วถึงจะได้ skin นี้มา ซึ่งเป็น skill ที่สูงที่สุดใน Battle Pass นี้นะครับ ซึ่งเป็น skin ที่โคตรจะสวย โคตรจะอาหารการามเกียรติเลย และเหมือนเดิมครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเซต perk แบบเซต perk meta เลยนะ เป็นเซต perk ที่แบบทรงประสิทธิภาพมากที่สุดในตอนนี้นะครับผม ซึ่งใน patch หน้าเนี่ยโดน nerf ยับไอเซตเนี่ยทั้งเซตเลยโดน nerf ยับยุยี่ไปหมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยใช้ได้รีบใช้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวกระสือมาก็เนี่ยไอสวิตช์คนตายจาก ห้าสิบ วิก็จะล็อกเครื่องแค่ สามสิบห้าแล้ว แล้วก็กระทืบแรงรู้สึกจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสองนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ตะขอหายนะหรือว่าตะขอขาวแขวนปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าจะลด สิบห้า มั้งครับ ซึ่งแบบลดเปอร์เซ็นต์ยับยับเลยอะ perk ถ่วงเครื่องเนี่ยส่วนอ้อมกอดความกลัวเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามันยังไม่ได้ถูก nerf มั้งในความรู้สึกผมนะ แล้วก็วันนี้ add-on ที่ผมจะเอาไปนะครับ ผมจะเอาคบเพลิงหอสังเกตการ เวลาที่เราปล่อยลูกน้องโดนเซอร์ปุ๊บตัวเราจะติดสถานะไม่รู้ตัว หรือว่าจะเป็นสถานะ stealth นั่นเองนะครับ เอาไว้ตบเซอร์ในจังหวะเซอร์ไพรส์ได้นะครับ แล้วก็แผนที่ของดินแดงนะครับ เวลาที่เราปล่อยลูกน้องไปเนี่ย ลูกน้องของเรามันจะมีระยะในการตรวจจับเซอร์ได้ไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม มันทำให้เซอร์เนี่ยจุกเราค่อนข้างยากมากๆเนาะ แบบปล่อยไปยังไงก็โดนน่ะ ก็จะเป็นยังไงน้องๆยังไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดดูคลิปกันไปชอบมากๆนะ ดูไปจนจบปุ๊บแล้วชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเพื่อเป็นการเสียเวลาเราได้เวลาไปล่าเซอร์เจ้าชู้กันแล้วนะครับ Let's go และด่านที่เราได้ก็คือร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้วนะฮะ ด่านนี้ผมว่าเราเล่นง่ายมากนะ เอาจริงๆนะ พูดแบบไม่อวยเลย ด่านเนี้ย ผมว่า killer เล่นง่ายมากเลย โอ้โห ส่งลูกน้องไปพังยาวๆอ่ะ คือแบบเล่นได้ยาวๆเพลินๆ โอเค เดี๋ยวผมลองปล่อยลูกน้องไปดูตรงที่แขวนคอ มีนะ มีนะ โอเค ให้ลูกน้องวิ่งเช็คกับไมโครโฟน โอเค เหมือนจะเจอครับ เหมือนจะเจอใครสักคนหนึ่ง อืม ผมซัดไปก่อนหนึ่งที แต่เมื่อกี้ก็เห็นอีกคนหนึ่งนะครับทุกคน ตรงนี้ก็มีอีกคนหนึ่งนะ เดี๋ยวผมปล่อยลูกน้องก่อน โอเค ดักร้ายแถวนี้ อ่า มาทางนี้ครับผม ลูกน้องเราวิ่งไปทางนู้น โอเค เราเดี๋ยวเราดักก่อนนะ เดี๋ยวเราดัก เราลองวิ่งมาดักทางนี้นะฮะ ออกไม่ได้ เขาไม่ เขาไม่ได้ทางทางนี้ เอ้ย ใครฮิวตรงนี้ครับ สวัสดีครับผม อืมทำอะไรครับผมทำอะไรตรงนู้นทำอะไรไม่รู้แต่จุกเด็กอยู่ใช่ไหมเขารู้นะเตง โอเคทีนี้เราก็ เราแขวนเสาขาวครับมีเสาขาวตรงนี้โอเคแต่ว่า เอ่อเราลากมาแขวนตรงนี้ดีกว่านะครับตรงนี้ทำเลค่อนข้างดีกว่าอยู่กลางแมปมากกว่าเปิดแขวนเลย จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองส่งไปดูตรงที่แขวนคอเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยได้ยินเสียงบูน ได้ยินเสียงบูน แสดงว่าเดี๋ยวจะมีคนขึ้นมาจากไอ้ตรง อันนี้นะ โอเคอยู่นี่ครับ มาบงมาบูนเลยเหรอ มาบงมาบูนเลยเหรอเพื่อน เกินไปเปล่า บูนอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ก็โดนไปก้อนโดนไปก้อนบูนอะไรไม่รู้แต่โดนไปก้อน อ๋อโอเคผมรู้แล้วเขาบูนอันนี้ครับทุกคนเขาบูนเป็นแมงมุมนะก็คือใส่เฟืองไว้ที่เครื่องปั่นไฟทุกเครื่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราแขวนเครื่องนี้ครับเพื่อให้ติดเสาขาวต่อ เบ๊ะ แต่ว่าสวิตช์คนตายเรายังรีไม่เสร็จนะครับก็ไม่เป็นไร เครื่องนี้ยังระเบิดอยู่เมื่อกี้มีคนวิ่งผ่านไป เดี๋ยวเราปล่อยไปดัก เหมือนจะเจอปะ อยู่ตรงนู้นครับเห็นปะหัวขาวๆมาเลย หัวขาวๆนี่ครับวิ่งมาลายนี้ วิ่งมาลายนี้ก็เจอสิครับ โอเคปล่อยลูกน้องมาดัก ดักลาย ไม่มีใครจุกได้ครับตัวนี้ No one can juke this killer you know that bro วิ่งไปไหน ไหวไปนิ่งวิ่งไปไหน อ่าตรงนู้นมีไม้นะแต่ว่าทุกคนดูนี่นะครับ มีไม้ก็จริงแต่ว่า เสาขาวเลยอ่ะ เวอร์จัด โอ้โห มันขนาดนั้นเลยวันหน้าจาน โอเค ปล่อยลูกน้องไปดักก่อน เจอนะโอเคผมพังจุกเด็กก่อนแล้วกันนะรำคาญนะไม่ใช่อะไร balance ปะ นึกว่า balance โอเคอุ้มเลยฮะ ตรงนี้มีเสียงคนปั่น วิ่งลงไปแล้วครับเป็นอดัมเหรออดัมฟรานซิส แขวนเลย แขวนเลยอดัมฟรานซิสวิ่งมาลายนี้ปล่อยลูกน้องไปดัก ดักโดน โดนเลยรออะไรอ่ะ โดนไปดิน้องโดนอะไรอ่ะรออะไรอ่ะ โอเค สับลูกน้องต่อครับ สับลูกน้องต่อสับพัง เฮ้ยฉีกออกมาโหฉีกสวยจัด ฉีกสวยจัดฉีกสวยเวอร์ โอเค ไล่อดัมต่อครับไล่แบบดุดุ ดูเดือดเลือดพล่าน อืม ตายยากอะวะหน้าลูกเล่นเยอะจังวะ โห ลูกเล่นเยอะดีเนาะ โอเคอาจจะต้องเสียเวลาในการพังจุกเด็กอะ จริงๆนะงั้นเราไปก่อนดีกว่าเครื่องนู้นล็อกโอเคตรงนี้มีอยู่กันเยอะ เราปล่อยดักข้างล่างนะตรงนี้เป็นทริคเราปล่อยดักข้างล่างเราเราไม่ต้องขึ้นไปข้างบนครับ ได้ตีทีนึง ได้ตีทีนึง เฟไปก่อนเข้าหลังไปก่อนหนึ่งเทือ อ่า มีคนอยู่ข้างบน เราแจกจ่ายความเจ็บปวด แจกจ่ายความเจ็บปวด balance balance landing วิ่งเร็วเกิน balance เหรอน้องหืม ก็มาดิลูกเล่นเหรอ มีลูกลงลูกเล่นเหรอลูกล่อลูกชนเหรอ เรียบร้อยครับใช้เอเบิลพังไม้ไปแล้วใครจะจุกได้อะน้องหืมบอกทีหืมใครจะจุกได้บอกที แล้วเราก็อุ้มต่อเลยครับเป็นไง set perk meta ยังไงก็ยังแข็งแกร่งอยู่วันยังค่ำครับเสียงบนบ้านมีคนปั่นนะเดี๋ยวเราขึ้นไปเช็คกับไมโครโฟนนิดนึง อ่าเครื่องนู้นมีการปล่อยเกิดขึ้นนะ โอเค เราเอาลูกน้องพังประตูแถวๆนี้เล่นก่อน นี่อยู่ตรงนี้ ผมเคลียร์ประตูหมดอะตรงเนี้ยไม่ต้องใช้ไม่ต้องเล่นนะ กระทืบเครื่องต่อ patch หน้าเนี่ยเราจะได้อ่ากระทืบเครื่องแรงฟรีด้วยนะ patch หน้า ไปไหนเพื่อน มันจะบาลง balance หรือว่ายังไงน่ะ เบ๊ะนี่ไงโดดลงมาเหรอ โดดลงมาเหรอ โซมาครูสเอาเฮ้ยติดอะไรอ่ะเฮ้ยเกม <laughs> ติดอะไรอ่ะ ลูกน้องบั๊ก เมื่อกี้ผมปล่อยแล้วตัวมันแบบกระตุกตึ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 กขยับไม่ได้อ่ะ อันนี้งงนะเนี่ย งงนะเนี่ยเอา อ่าเครื่องนี้ก็ได้เยอะนะ มีคนวิ่งขึ้นไปครับ ไอ้ ใครไม่รู้ วิ่งขึ้นไปทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับขึ้นมานะจ๊ะเบบี มันยังไงอ่ะมีของเล่นเดี๋ยวไหมอ่ะมีลูกเล่นอีกไหมอ่ะ มีลูกเล่นอะไรก็จัดมาให้หมดอืม คือจริงๆกระทืบแรงอ่ะ patch หน้าเราไม่จำเป็นต้องเอามา แต่ patch หน้าก็จะโดน nerf ละกระทืบแรง เสาขาวอีก มีคนไปช่วยไหม timing ตอนนี้ต้องมีคนไปอ่ะปล่อยลูกน้องไปเช็คกับไมโครโฟนก่อนแล้วกัน timing ตอนนี้ เฮ้ยนั่นไงเห็นออร่าคนครับเราจะเห็นออร่าคนที่เป็น ขาแมงมุมนะครับ ปล่อยเบิ้มไปพังประตูก่อนเมื่อกี้เขายืนอยู่ตรงนี้ดักสิ เสียงหายใจ เบะเข้าที่หลังไปก่อนหนึ่งที บีเข้าที่เละเบะเข้าที่หลัง แล้วก็เดี๋ยวปล่อยลูกน้องต่อ ไล่กันมันๆไปเลยอุ๊ย ปล่อยผิดเฮ้ยโดนว่ะ <laughs> เมื่อกี้ปล่อยผิดแต่โดน แล้วกูดักเลย วิ่งดัก กูวิ่งดัก ดักให้เสียหลัก มันยังไม่ได้เอ้ยแต่ยาคมๆเลยเหรอ ลูกเล่นมันเยอะดิว่าไอเซอร์สมัยเนี้ยไอตรงนี้แม่ง ของแม่งก็เยอะเหลือเกิน มีคนปั่นไหมโอเคขอบคุณที่ปล่อยมือให้นะขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ปล่อยไปไม่โดนว่ะ ปล่อยไปไม่โดนใครทั้งนั้น เครื่องนู้นก็ยังระเบิดอยู่เครื่องนี้ก็ยังระเบิดอยู่ โอเค เฮ้ยไม้เขาไป reset นะเนี่ยตอนนี้เขาไปฮิวรีทรง reset กันแต่ว่าเอาจริงๆผมว่าชิวๆอะ สำหรับผมผมคิดว่ารูปเกมเราค่อนข้างได้เปรียบละ โอเคเจอ อยู่ตรงนี้กันเยอะเลยเหรอ ทำอะไรกันเยอะเนี่ยปล่อยไว้ข้างล่างครับเดี๋ยวลูกน้องมันสแกนเจอเองครับเราไม่ต้องวิ่งขึ้นไปให้มันวุ่นวายนะ spin burst spurt บินบาลง balance landing วิ่งเร็วเกินน้อง เบะเข้าที่หลังไปก่อนหนึ่งทีผมจะขึ้นไปดูตรงนั้นต่อนะ นี่ครับเราปล่อยดักไว้เลย เห็นไหมโดน เอ้า <laughs> อ๋อคนนี้เขาภาวนาไงเขาแบบเขาโดนภาวนาอยู่แล้ววะเนี่ย ก็เลยแบบทีเดียวล้มนะ เป๋ก็ค่อนข้างแพ้ทางกันนิดนึง โอเค เครื่องนั้นล็อกครับ แล้วก็ตรงนี้ แต่ผมอยากจะลองมาปล่อยเครื่องเนี้ย เฮ้ยมีเสียงมีเสียงมีเสียงตรงนี้มีเสียง ตรงนี้มีเสียงเอาโดนดีโดนดีนินจาโคโนฮะคุรุมูเละไล่มันลูก ไล่มันเลยลูก นินจากูแผลหนึ่งก่อนทีนี้ก็ทูแท็บวิ่งมาซ้ำอีกแผลหนึ่ง ว่าไงอดัมแฟนซิสน้อง ตรงนี้มีไม้ปะฮึบ เฮ ฮะ ฮะ เรียบร้อยเสียเชิงกันได้ครับคนเรามันเสียเชิงกันได้มันไม่มีใครอยู่เป็นอมตะ โอเค ปล่อยลูกน้องไปต่อครับเผื่อมีคนมาปั่นตรงนี้ต่อ แล้วเราอุ้ม ไม่โดนว่ะปล่อยไปไม่โดนอ้าวแล้วโดนไงกำลังจะบ่นอยู่เลยว่าไม่โดนแต่โดนนะฮะ แขวนต่อแบบไม่รอใครแบบไม่ไรคอ เดี๋ยวเราไปกระทืบเครื่องนี้หน่อยไหม จริงๆเราปล่อยลูกน้องไปกระทืบให้ได้นะครับไอ้เบิ้มเนี่ย ไอ้เบิ้มนี่กระทืบกระทืบไวมาก สวัสดีครับเบบี อะไรอะมายังไงอะนี้ มายังไงอะนี้ เรายังมีกระทืบแรงอยู่เดี๋ยวเราขึ้นไปกระทืบแรงข้างบนนี้หน่อย เสียงคือแบบ รุนแรงมาก เราปล่อยดักข้างล่างครับปล่อยดักข้างล่างเผื่อมีคนกระโดดลงมา โดน คม โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็เราก็มาอุ้มคนนี้เลยครับ เฮ้ยลุกเองเลยเหรอ เองเลยเหรอ เกินไปเป้ามีคนโดนแทงครับ เข้าเครื่องเลยเหรอน้อง เข้าเครื่องเลยเกินปุยปู้ มันจะเกินละปุยละปุย นั่นเราแขวนตรงนี้เลย ข้างบนผมเห็นอยู่นะตรงประตูเห็นปะยืนอยู่หลบอยู่หลังประตูอะ อย่าคิดว่าผมไม่เห็น ผมก็มีตาหามีแววนี่ไงเจอไอโซมาคูดครับเดินแบบเมื่อกี้หัวขาวๆ หัวขาวๆ หัวขาวๆ ไปไหนละ เมื่อกี้ผมเห็นนะ ไม่เนียน ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะ เข้าใจป่ะน้องชาย เดี๋ยวเราวางแล้วเรากระทืบแรงก่อนครับ เราวางปุ๊บเรากระทืบแรง เบ๊ะแล้วก็อุ้มต่อครับเราจะได้กระทืบแรงอีกทีนึง เท่ากับว่าเรากระทืบแรงสองทีนะ และไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่เล่นแล้วเหรอ คืออะไรอ่ะ ไม่เล่นแล้วเหรอ เกินไป เจอ The Knight มันก็จูกยากอาจจะเจอนะผ้าคลุมมันปลิวอยู่เห็นไหมน่ะ ผ้าคลุมมันปลิวๆอ่ะน้อง ผ้าคลุมมันปลิวๆ มันสวัย ผ้าคลุมมันปลิวๆมันสวัยมันสวยมันเก๋ใช่ไหมนะ พังเลย สวัสดีครับเบบี ไปไหนอะน้อง ไอวิกตอริโอมันไปแล้วครับไปเพื่อน กับดาวคนเจ้าชู้โอ้โห The Knight นี่มันเป็นตัวที่แบบเล่นกี่ทีก็สนุกนะ ตัวมันเก่งอะแล้วแบบยิ่งใส่ perk meta มาด้วยจัดเต็มนี่คือแบบ ไร้เทียมทาน จอมยุทธนี่แบบไม่ชอบเลยเพราะแบบไร้เทียมทาน อืมไร้เทียมทานได้ไหม มุกนี้ ผมว่ามันก็พอได้อยู่นะ มุกไร้เทียมทาน ท่อต้องเปิด ยัง ท่อไม่มี เราแขวนเสร็จเราได้กระทืบแรงทีนึงครับผมทุกคนเฮ้ยโอ้โหลืมโมลิ คนสุดท้ายเราโมลิฟรีนี่ว่า โอ้โหลืมโมลิ โอ้อยากได้กระทืบแรงเกินนะดิลืมโมลิเลย โอ้นอยอ่ะ เป็นไงโอ้โห The Knight แล้ว skin นี้คือยังเถื่อนยังดุดูดันอหังการรามเกียรติ์โคตรเถื่อนนะ The Knight เอาจริงๆว่าจุกยากจริงนะคือแบบเหมือนแบบมีสองคนไล่ในระยะเวลาเดียวกันอะแต่ว่าเกมแรกมันไวเกินไปนะเดี๋ยวเราไปลุยกันอีกเกมเลยดีกว่านะครับ let's go ทุ่งเหม็นเน่านะครับเกมที่สองโอ้โหด่านนี้ เอาจริงๆป่ะ คือได้ด่านนี้คือผมแบบ ผมคิดว่าผมชนะแล้วอะ คือแบบโคตรชิลเลย ปล่อยลูกน้องไปเช็คตรงเครื่องนี้ก่อนนะครับว่าจะเจอไหม เปิดไปเหมือนเอ้ยเจอว่า เดินดักเลยครับผม เดินดักเลยครับเจอเป็นเฟิงหมินน้องเฟิง ลงดาบไปก่อนหนึ่งทีน้องเฟิง แล้วอยู่ตรงนี้กันสองคนครับผม อยู่นี้กันสองคนครับเราปล่อยลูกน้องมาต่อตรงนี้ดักดักพังดักแบบเสียหลักดักแบบไม่ให้ไป อืมนี่ไงกดขวดหรอพี่ตีพร้อมกัน double tap มาเดน้องแบบปะปะเลยเมื่อกี้ double tap แบบ two tap แบบ motherfucking tap อะไรอะ โดนไปก่อน เมื่อกี้คือ item หมดแล้วนะ โดนเสาขาวไปด้วยครับผม โดนเสาขาวไปด้วยครับ ปล่อยไปครับผม เดินดักแบบเต็มที่ ปล่อยไปดัก แล้วปล่อยโดน ตามไอ้บึกไปครับไอ้บึกเราวิ่งเข้าบ้านใหญ่ไปแล้วไอ้บึก ไอ้บึกตามไอ้บึกตามลายไอ้บึก โอ้โหมันวิ่งเป็นเส้นตรงเลยว่ะทุกคน มันวิ่งแบบยาวจัดๆเอ้ยผมเห็นผมเจอนะมีคนแอบอยู่หลังเครื่องนะเขาไม่รู้ตัวนะไม่รู้ตัวนะไม่รู้ตัวนะเฮ้ยเมื่อกี้ผมดึงได้นะแต่ผมไม่ดึงไงถ้าดึงมันจะโกงเกินนะเด็ เออ เราไปแบบเท่ซะแล้วไงทุกคน ก้าวข้ามความเจ็บปวดเลย ไม่มีการทำทงทำเทคอะไรทั้งนั้นน่ะก้าวข้ามไปเลย แล้วก็ซัดเลย อืมเดินตรงๆซัดตรงๆแมนๆคุยกันเป็นคนตรงๆไม่เบ้ซ้ายไม่เบ้ขวาตรงๆไปเลย ปึ๊บเราก็แขวนเสาขาวต่อครับผม สวิตช์คนตายทำงานต่ออีกรอบนึงปั๊ม ไม่รู้ว่าอยู่ตรงเครื่องนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมปล่อยไอ้บึกไปกระทืบ มีเอ้ยมีนะมีนะมีนะ ไอ้บึกเจอไหมไอ้บึกไม่เจอนะครับแล้วผมเจอเดี๋ย แล้วผมเจอเดี๋ย ผมเจอเดี๋ยเป็นใครเป็นน้องเฟิงเหรอครับน้องเฟิงน้องเฟิง โอ้ไม่อยากซ้ำเขาเลยอ่ะแต่ทำไมเขาต้องวิ่งเข้ามาอยู่ในสายตาของผมด้วย ปล่อยไปดักเลยครับคอกงัว แล้วปล่อยโดน ปล่อยโดน น้องเฟิงเดี๋ยวรอบหน้าพี่จะไม่ซ้ำแล้วนะโอเคไหมเดี๋ยวถ้าเจอพี่จะทำเป็นมองไม่เห็น เข้าใจไหมครับน้องเฟิง เพราะว่าพี่แบบตึงเกินโอ้ย อะไรอ่ะลูกเล่นลูกชนลูกล่อลูกชนมันเยอะจังอ่ะ โอเค เอาดี ลูกล่อลูกชนเยอะจังอ่ะโอ้โห ลูกเล่นเยอะจะจัดเลยน้องเฟิง แล้วเราแขวนเลยครับผมเบ๊ะ เสาขาวเดี๋ยวเราเช็คเครื่องนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวเรากระทืบเครื่องนี้ครับผม ทืบเครื่องนี้เสร็จเราก็ไล่ตามลายไปเลยเครื่องนี้เครื่องนู้น อ่าเอาเป็นอะไรดี เอาเป็นนินจา ปล่อยมาเช็คเครื่องนี้สิอ่ามีการปล่อยมือมีการปล่อยมือนั่นแปลว่า แสดงว่าวิ่งมาลายนี้ป่ะอ่านี่ไงแสดงว่าวิ่งมาลายนี้เอา โอเค แล้วไปไล่ละ ผมดักคนนี้ดีกว่าวะ ดักคนนี้ดีกว่า ฮันแน่ สวัสดีครับน้องเซเบิลผมขาวพาวเสน่ห์กระทืบไม้ฟรีก่อนนะ ไม้ฟรีแผ่นนี้ขอบคุณมากครับเฮ้ย เฮ้ยมันมี perk มิโชนเหรอ perk มิโชนไม่โยนเกม ว่าจัด แล้วปล่อยโดนอีกไงผมปล่อยโดน โอ้โห perk มิโชนเดี๋ยวมันก็ต้องไปล้มอยู่ดีป่ะ แต่ตรงเนี้ยมันก็มีคนปั่นฟรีอยู่มันก็มีคนปั่นฟรีอยู่นะ ปั่นฟรีอยู่นะ เดี๋ยวมันก็ต้องไปล้มเองอยู่ดีนะเดี๋ยวเราก็รอแขวนฟรีเลย โอเคอุ้มเลย <laughs> เขาเรียกว่าทำงานกันเป็นทีม perk มิโชนนี่มันก็มันก็แอบปั่นอยู่นะแบบแอบใช้งานได้จริงอ่ะเมื่อกี้เราแค่แบบแวะไป เราแค่แวะไปอันนี้แค่แป๊บเดียวนะ เฮ้ยเราแค่แวะไปกระทืบไม้แค่แป๊บเดียวอ่ะ ไปไหนแล้ววะ ขอปล่อยไปเช็คเครื่องนี้ก่อน เฮ้ยเครื่องได้เยอะนะเครื่องได้เยอะนะ เครื่องได้เยอะหนาได้เยอะหนา เดี๋ยวเรามากระทืบเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน เครื่องนี้ได้เยอะมาก ใช้นี่ครับป๊อปเพลงกล่อมเด็กเขาเรียกว่าใช้ให้คุ้มอ่ะเครื่องนั้นมีการปล่อยกันเกิดขึ้นแล้วนะ มีการปล่อยกันเกิดขึ้นแล้วนั่นแปลว่าอาจจะไม่ได้ปั่นเครื่องนั้นต่อผมปล่อยลูกน้องมาดักเครื่องนี้สิ โอ้เครื่องนี้เงียบเงาเงาเลยเครื่องนี้เงาเงาเลย อ่า แสดงว่าเขาน่าจะไปอยู่ตรงนี้หมดอ่ะน่าดูทรงก็น่าจะไปฮิวหมด ได้ยินเสียงเท้า โอเค อันนั้นใครเชอริล เดินดักหน้าครับ เดินดักหน้าให้เป็น เดินดักหน้าให้เป็น แน่ลูกเล่นลูกล่อลูกชน ลูกล่อลูกชนเยอะเหลือเกินนะ ปล่อยต่อครับผม ไปดักในเมตรเลย โดนมาโดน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 นะโดนนะโดนนะ วิ่งไปไหน วิ่งเหมือนจะไปเล่นบ้านเล็กนะฮะ ฉีกออกเลยเหรอ เฮ้ย พับแบบไม่มี eco พับแบบไม่มี eco แล้วผมก็เดินแบบชิวๆแล้วผมก็ง้างมาแต่ปังลำพูเข้าหลังครับเลือดสาดน้ำกระเซ็นแล้วกระเด็นเข้าตาแล้วอุ้มเลย ไม่มีใครจุกได้ครับผมตัวนี้ killer tier อะไรไม่รู้ tier S โอ้แถวนี้ไม่มีเสาขาวเลยเหงาจัด โอ้โหเดินแบบ หวาเว ไม่มีเสาขาวเลยอะ เฮ้ยสองเครื่องเลยเหรอ เอาดี แสดงว่าน่าจะปั่นด้วยกันนะผมคิดว่า ทรงปั่นด้วยกันอะ สองเครื่องเลยเหรอ เราไปเสียเวลาไล่นี่แป๊บเดียวได้โดนไปสองเครื่องเลยเหรอ ปล่อยลูกน้องมาเช็คเครื่องนี้สิเฮ้ยมีนะเมื่อมีนะเมื่อกี้เห็นเลยเข้าหลังไปหนึ่งทีครับผม เป็นเดอะไว้นะฮะวิ่งดักเดอะไว้เลย เดอะไว้เดอะไว้วิ่งมาลายนี้วิ่งมาลายนี้วิ่งมาลายนี้ได้ตีฟรีหนึ่งทีแน่นอนหนึ่งหนึ่งทีทวนแน่นอนเข้าหลัง โอเค สับก่อนแล้วก็ปล่อยต่อครับผมเอาไว้กลางเมตรเลย นี่ครับ เอาไปดักกลางเมตรเลย แล้วตรวจเจอครับตรวจเจอคนเจ้าชู้หนึ่งคนเดอะไวท์ฮาร์วาร์ดไม่ใช่อันนี้มันเดอะไวท์แฟร์ฟิล เดอะไวท์ฟิลแฟน เรียบร้อยเราอุ้มต่อ อุ้มต่อไม่รอใคร เสาขาวอยู่นี่ครับ เฮ้ยแต่เมื่อกี้แบบเครื่องติดไปสองเครื่องปึ้งปึ้งนี่ทำเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ เอาเรื่องจัดแล้วเราแขวน ชิวๆ โอเคทีนี้เราจะเห็นออร่าของเชอริลนะครับผม เราวิ่งออกมาล็อกปุ๊บมองสอ่ะนั่นไงเชอริลเดินอยู่ขอบ map เห็นไหมเพราะว่า perk ของอ้อมกอดความกลัวนั่นเองครับทำให้เรามองเห็นออร่าของเชอริล โดนแน่นอนเบ๊ะเป็นไง ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ การคำนานไว้หมดแล้วดักเลย ไอ้นี่ดูทรงมันจุกเป็นอยู่นะ มันจุก The Knight เป็นอยู่นะ ดัก ดักอีก หุยนิดเดียวเบ๊ะเข้าหลังไปก่อนสะดุ้งอยู่เมื่อกี้ผมบอกเลย ยังไงก็ต้องดุ้งอ่ะ น่าจะโดดเข้าเมสอยู่แล้วครับเราเอาปล่อยไปปล่อยในเมสเลยครับเห็นไหมโอ้โห ยังไง สองตัวไล่หนึ่งคนอ่ะ <laughs> สองคนไล่คนเดียวอ่ะใครจะไปจุกได้อ่ะ ใครจะไปจุกได้ไม่ใช่ผมแล้วหนึ่ง โอเค โอ้โห เล่นตัวนี้คือแบบเราต้องแบบเดินดักทางให้มันแบบตึงๆเลยนะทุกคน ถ้าเรายิ่งแบบเดินดักตึงแค่ไหนอ่ะมันแบบยิ่งทรงประสิทธิภาพมากแค่นั้น เรียบร้อยคนนี้กลับดาวไปละกลับดาวคนรักเดียว โอเค ปล่อยบึกไปดูเครื่องนี้หน่อย เครื่องนี้เงียบครับไม่มี โอ้เครื่องนู้นปล่อยแสดงว่าน่าจะไปจุ่มเครื่องนั้น ไอ้เครื่องนั้นอะ โอเคงั้นปล่อยไปก่อนครับ งั้นปล่อยไปก่อน อ่าลองเอานินจามาดูเครื่องนี้โอ้โหเครื่องนี้แรงมาก ปึ้ง ไง เดินดักเลยครับเดินดักเดินดักอย่างเดียวเดินดักอย่างเดียว เซเว่นเซเบิลมาเซเว่นอะไร เซเบิลนี่รู้สึกว่าจะ phase สุดท้ายแล้วนะ โอเค phase สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุด หรือเปล่าวะหรือเฟิงวะ คือบางทีก็แบบจำไม่ค่อยได้นะว่าแบบไล่ใครไปบ้าง เพราะว่าผมก็แบบไล่ไล่หมดอะไม่สนลูกใคร โอเค โอเคไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวยืนเดี๋ยวยืนเดี๋ยวยืนไปเดี๋ยวยืนไปเดี๋ยว อันแน่ตายยากเลยอ่ะก็ยืนไปดิ คือตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่จุกไม่ได้ครับ The Knight ปล่อยลงข้างล่างคือยังไงก็โดนร้อยครับ เซเบิลตายหรือยังอ่ะโอ้โหปั่นน่าจะจุ่มปะเนี่ยปั่นไวมาก โอ้โอ้ยเครื่องนี้ก็ได้เยอะ ทึบแรงครับผมผมเจอนะผมเจอนะผมเจอนะ อย่าหาว่างุ้นว่างี้เลยจอ โฟร์ เค ผมเห็นนะ เสื้อแดงๆอ่ะ เสื้อแดงๆจะไว้ใจได้กาหน้าขาวๆจะไว้ใจได้กา ดัก ฉันดักทางคนอย่างเธอ มันไปจุกตรงนี้อีกแล้วอ่ะรถแดง ทำไมเขาถึงคิดว่ารถแดงมันจุกได้กันอ่ะ ผมดักเลย ดักพัง ดัก เบ๊ะ เบ๊ะก็ให้ใบเข้าเฮ เอาสวยนะอย่างนี้สวยนะเพราะว่า ลูกน้องเรายังไล่อยู่แล้วผมเดินดักคมๆเดินดมขักๆโดนดักคมๆ พับแบบไม่มีอีโก้นี่ไงตีแบบทะลุไม้อะดาบเรามันยาวจัดอะดิ The Knight อะ อ่าเซเบิลหายเจ็บนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าเขาฮิวเขาไม่ได้ปั่นแน่นอนครับ เซเบิลหายเจ็บ พยายามดูไอคอนครับตรงซ้ายล่างบ่อยๆ การดูไอคอนตรงซ้ายล่างบ่อยๆมันก็เหมือนการเล่น MOBA แล้วเราแบบดู minimap อะเหมือนเล่น อาร์ โอ วี แล้วดู minimap ไปเรื่อยๆเครื่องนั้นล็อกนั่นแปลว่ามีคนปล่อยมือเมื่อกี้โอเค ลองปล่อยมาดูเครื่องนี้ก่อนนะครับหุ้ยเครื่องนี้ดีเยอะมาก ปึ้ง โอเค ถ้าอย่างนั้นเราจะได้กระทืบแรงเครื่องนี้ครับ เราได้กระทืบแรงเครื่องนี้เครื่องนี้ใกล้เสร็จมากละ บึ้ม โอเค ทีนี้เราก็ไล่เลย ไล่ไปรถแดงอีกแล้วเหรอทำไมเขาชอบแบบส่งจุกไปรถแดงกัน ปล่อยลูกน้องต่อ โดนอีก โดนอีกแบบโดนฉีก นี่ไงดาบพี่ยาวจัด ใช่ไหม ดาบไม่ยาวทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม ไปไหนแล้ววะ เดินดักเลย เดินดักเลยอ่าเจอ น่าจะแถวๆนี้ เอาอยู่นี่ เฮ้ยลูกน้องตรวจไม่เจอได้ยังไงโอเค ไปเออ <laughs> สองหนึ่งโอ้มันวิ่งผ่านกันเมื่อกี้มันตรวจไม่เจอได้ยังไงก่อน เอาอะไรมาไม่เจอ แขวนครับผมเสาขาว ไอคนนี้ตายแล้วนะน้องเฟิง ผมว่าน่าจะไปปั่นตรงเล้าหมูตรงนู้นอะไอเครื่องนั้นอะเครื่องนั้นได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราปล่อยไปต่อครับเพื่อไปไล่ที่ไปไล่ที่เพื่ออะไรเราจะได้กระทืบเครื่องยังไงล่ะ นั่นไงโอ้โหปล่อยแม่นยังกับอะไรดี เดี๋ยวเรากระทืบเครื่องต่อครับชิวๆครับในขณะนี้เราก็ให้ลูกน้องเราเนี่ยไล่ไล่ที่ไปก่อนเราก็กระทืบเครื่องเพลินๆฮะ อืมทืบเครื่องเพลินๆ เดินบีบอะเด เดินบีบลายเดินบายลีบ เดินบีบลาย นี่ไงให้ลูกน้องจัด แล้วให้ลูกน้องเราซัดเลย โอเคทีนี้เราก็แขวนเพลินๆครับ น่าจะตายหมดแล้วปะคนละสามเฟส อ่าทีนี้เนี่ย เครื่องนี้เรา กระทืบไว้แล้ว แล้วเราก็มากระทืบเครื่องนี้ต่อครับผม แน่มีการปั่นนะแถวเนี้ยผมบอกให้ เฮ้ยท่อท่อท่อขวาขวามือขวามือเสียงได้ยินเสียง นี่ไงโอ้โหหูฟังผมมันแบบ ระดับแบบสเตอริโอ ประตูอยู่นี่หนึ่งบานตรงนู้นหนึ่งบานโอ้โหชิวๆครับผมเนี่ยวิธีเราส่งลูกน้องไปดูระยะไกลได้ครับว่าแสงไฟมันติดหรือยัง แต่ตรงนี้มันไกลไปว่ะ มันไกลไปว่ะทุกคน ไปยืนใกล้ๆนิดนึงเนี่ย ยืนประมาณตรงนี้นี่ว่ะ ยืนประมาณตรงนี้นี่ว่ะอ่านี่แหละ นี่แหละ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 ทุกคนตึ๊บถึงเวลาก็ปล่อยไปเช็คครับปล่อยไปเช็คประตูฝั่งนี้ครับผม ปล่อยไปเช็ค แต่เมื่อกี้มันปล่อยไปแต่มันไม่เห็นว่ะ ปล่อยไปไม่เห็นนะเอ้ยไฟไฟแดงไฟแดงนะไฟแดงขึ้นนะไฟแดงขึ้นนะไฟแดงขึ้นนะน้องใจเย็นน้อง ปึ้ง เฮ้ยเฮ้ยแข็งเลยเหรอ โอ้โหเอ้ย เมื่อกี้จะมากดตายยากอัดด้วยครับโอ้โหเท่เกินเซเบิลหัวขาวปะ ในเวลาโมลิ คำพิพากษาสุดท้าย ให้สำหรับคนเจ้าชู้นี่ไงจามลง ที่หัวไหล่ แล้วก็นี่ไงฝากเก็บดาบหน่อย พอดีฝักพี่มันเปื้อน โหดาบแม่งแบบฟันใครก็น่าจะตายอ่ะดูดิสนิมเขอะขนาดนี้ <laughs> ดูดิตัวมันโหดเกิน The Knight จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมจุติร้อยเอาผมไม่อยู่ดูดิเฟิงหมินเนี่ยไม่มีใครจุกได้เลยนะเอาจริงดูดิ The Knight ถ้าเกิดเล่นเป็นอ่ะใครจะไปจุกได้อันนี้ผมไม่ได้เฝ้าไม่ได้ซ้ำไม่ได้อะไรเลยนะคือเจอใครผมก็ไล่ไปหมดอ่ะคือเราแค่แบบ stick อยู่ในแผนของเราให้ได้เราต้องคุมเครื่องคุมอะไรคือเซต perk นี่มันก็แบบ meta ใครมันจะไปไหวอะเป็นไงทุกคนโหดไหมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ